สุดท้ายก็ต้องมีตอนที่สาม ก็ได้วะ โอ้อันนี้อยากอยากดังทำไงโอ้โห มันมันต้องมีอะไรที่มันผิดปกติแน่นอนอ่ะบอก มี มี Facebook สมาคมคนอยากดังด้วยแล้วนี่อะไรเนี่ย
อันดับแรก ด่าคนดัง กลายเป็นนักเลงคีย์บอร์ด อันดับที่สอง ทำตัวให้เหมือนผู้เดียวอุดมมึงก็ดังได้แล้ว พอใจยัง
เป็นเหี้ยอะไรมึงเนี่ยเนี่ยผมต้องดูคอมเมนต์กันหน่อย <laughs> บ้า บ้าเป็นพวงเลยบ้าเป็นพวงเลย โอ้โหแต่ละคอมเมนต์ โอ้ย อะไรของมึงเนี่ย เอาเอาเอาเคสนี้ อยากอ้วน มีไอ้บ้านะอยากอ้วนด้วยวะ ทำอย่างไรให้รักแร้ขาวโอ้โห ทำยังไงให้ท้องโอ้ อะไรอีกเนี่ย ก็บอกแต่งงานมาสามปีแล้วตอนนี้อายุยี่สิบสอง มีกับแฟนทุกวันปล่อยโอ้แม่ง กูกูข้ามได้ไหมวะ กูข้ามได้ไหมวะ แล้วก็ยี่สิบสองยังไม่ได้แต่งงานเลยอยากแต่งบ้าง ได้จดแต่ทะเบียนสมรสยังไม่เข้าพิธีแฟนยี่สิบเอ็ดเหมือนกัน ท้องเจ็ดเดือนแล้วเอา เอา มีมีทำยังไงให้ทอมหลง สามกลเม็ดเด็ดหัวใจทอมโอ้ย แต่แต่ละอย่างของมึงนี่ เอาเอานี่เลยฮะทำไมภาษีรถแพงอืมราคาขายธรรมดาก็แพงแล้ว นำนำเข้ามาเสียภาษีแพงๆให้เงินพวกรัฐผ่านไปอีกรัฐแทบทุกประเทศในโลกก็ใช้ภาษีเป็นเครื่องมือในการลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม นี่ วิวิตอบว่าแล้วเบียร์นำเข้า <laughs> ทำไมถึง <laughs> ทำไมถึงฟันเหยินผู้คน search ทำไมถึงฟันเหยินอยู่บน top นี่เลยเหรอเขาเขาถามมาว่า ฟันเรียงสวยแล้วแต่ฟันบนมันยื่นออกมานิดหน่อยถ้าถามเห็นหลายๆกระทู้บอกว่าถอนฟันถึงสี่ซี่แล้วรู้สึกเสียดายฟันดีๆมากจะจัดด้วยวิธีอะไรแล้วจะช่วยให้ฟันหุบเข้าไปได้มากน้อยแค่ไหน ตรงประเด็นโคตรถามหมอไปเลย วิธีปลูกกัญชาโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยมันเฮ้ยมัน popular มากเลย ววิธีปลูกกัญชา
Car elles sont conservées dans des boîtes Clic-Clac Box, dans un tube Upendorf, qui est un tube de qualité laboratoire.
พูดอะไรของมึงวะเนี่ยโอ้ อันเนี้ย
บินอยู่นี่แหละบินอยู่
ทำไมทำไมวันนี้รถติด อ้าวทำไมทำไมวันนี้รถติดอะไรตรงอนุสาวรีย์มีรถเสียไม่อุบัติเหตุอะไรรถยาวเลย บอกแก้ไม่ได้ครับยอดขายหรือยอดขายตกหุ้นขาดทุน อะไร <laughs> ไอ้ไอ้นี่ใช่ไหม บอกกลางอนุสาวรีย์เลยอะไรของมึงเนี่ย
หยุดเดี๋ยวนี้นะ ผมโรดฟันแมน เจ้าปีศาจหยุดเรือรถยนต์และวิ่งหนีได้แล้ว
<laughs>
โรถฟันแมนแกมาก็ดีแล้วข้าจะทำร้ายแกใส่ของกับรถยนต์นี่แหละ
เป็นที่ยัง โอ้ยอีเหี้ย มึงไม่โดนชาวบ้านเขารุมกระทืบก็บุญแล้วไอ้ห่าโอ้ ทำไม ทำไมหุ้นหุ้น ซี พี ตก เฮ้ยชิบหายหุ้น ซี พี ตกทำไงดีเอ่ออะไรนะ โมโห ซี พี เอฟ หุ้นกากๆงบเน่าๆจะตั้งปิดอะไรกันเยอะแยะอะไรเนี่ย คน คนเขา search ทำไมขันทีต้องต่อ ทำไมถึงว่าควายโง่โอ้โห โอ้โห ดูนี่ซะก่อนดูนี่ซะก่อนทำยังไงให้ถูกอิชิตัน อะไรเขาบอกอยากจะถามคนที่เคยได้รับรางวัลอิชิตันนะว่าเบอร์ที่คุณตันหรือทีมงานโทรติดต่อให้ไปรับรางวัลนั้นเขาใช้เบอร์อะไรกันจะได้เมมเอาไว้ในเครื่อง อ๋อตอนที่คุณตันโทรมาหาผมลืมเมมเอาไว้ด้วยมัวแต่ดีใจ เขาบอกว่าคงต้องรบกวนความคิดเห็นถัดไปละความคิดเห็นถัดไปฮะมีแต่เบอร์สอนอของ <laughs> มีแต่เบอร์สอนอของตัน ทุกวันนี้แทบเลิกหวังให้แกโทรมาหาแล้วตรวจสุขภาพล่าสุดน้ำตาลในเลือดมีแนวโน้มว่าจะสูงคาดว่า คนที่คุณตันโทรมาหาแล้วได้เงินล้านคงหมดไปกับการ <laughs> รักษาตัวเองด้วยโรคเบาหวาน โอ้กินอิชิตันหน้าเป็นเหมือนเป็นคุณตันไม่โทรมาหาสักที ทำไมกันให้ผม โอ้ยอะไรของมึงเนี่ยโอ้ยเคยฝันพอใกล้จะถึงจุดหมายก็ตื่นทุกครั้ง ครั้งทำไมตอนฝันไม่กล้าทำอะไรแบบในฝันเลย ทั้งที่ฝันอยู่ไม่น่าจะอายจะทำไงอยากลองฝันเปียก เฮ้ย โลกนี้ชักจะอยู่ยากขึ้นทุกวัน ไปนอนฝันใหม่เผื่อครั้งนี้จะถึงที่หมาย เลิกช่วยตัวเองมาสองสัปดาห์ มาแน่นอนเคยมาแล้วออกมา กางเกงเลอะเทอะหมดครั้งแรกเกิดขึ้นตอนอยู่โรงเรียนประจำโดนเพื่อนทั้งบ้านรุมประณามหลังจากนั้น ปฏิญาณเลยว่าจะทำทุกอย่างเพื่อไม่ให้ฝันเปียก หาแฟนแล้วได้ไปเป็นภาระแก่ที่นอน หมอนมุ้ง โอ้โห คุณผู้ชม search อันดับหนึ่งของทอทุงทุกอย่าง ถ้าต้องการส่งดาวเทียมให้โคจรรอบโลกที่ระดับความสูง หนึ่งพันกิโลเมตรโอ้โห search อันดับหนึ่งโอ้ โหอะไร ยาวเหยียดเป็นเพื่อเลยถ้าทีมแมนยูแข่งกับทีมอิตาลีคุณจะเชียร์ข้างไหน อะไรเนี่ย อ๋อนี่ไงถ้าแมนยูแข่งกับทีมอิตาลีคุณจะเชียร์ข้างไหนข้างสนามไงอีเหี้ย เอเชีย ทำทำยังไงให้ถึงจุดทำโอ้โห กูรู้เลยกูรู้เลย ตุนุ่นสามวันแรกทำยังไงให้ผัวรักผัวหลง ก็ได้ก็ได้ก็ได้ช่างหัวแม่งเหอะ
All right, talk to you later.
อ๋อคุยคุยในเวลาต่อมาใช่ไหมโอเคคุณบายละ
Hello.
ฮัลโหลพ่องโอ้